ล่าสุดนี้กับ วันเดอร์เฟรม ค่ะ กลัวสิ่งที่หายไปจะเป็นอะไรมาติดตามกันตัดพ้อค่ะ หลังจากบาดเจ็บที่ข้อเท้าขณะถ่าย MV ที่จีน ยังคงส่งกำลังใจให้กับเธอนะคะ สาวมากความสามารถ วันเดอร์เฟรม หรือว่าเฟรม สุพัชยา สุขใบเย็นค่ะ ออกสเต็ปแดนแบบเต็มพลังแล้วเกิดพลาดท่า ลื่นล้มจนเป็นเหตุให้กระดูกบริเวณข้อเท้าหักขณะถ่ายทำ MV เพลงใหม่ที่จีนจนทีมงานเนี่ยต้องรีบส่งตัวเข้าโรงพยาบาลนะคะ แทนที่เจ้าตัวรู้สึกสบายใจแต่กลับกลายเป็นความกังวลค่ะ กลัวว่าสิ่งที่พยายามทำเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายจะกลายเป็นที่สิ้นสุดหรือสูญสิ้น กลัวจะกลับไปเต้นไม่ได้แล้ว จนต้องแชร์ความรู้สึกดังกล่าวผ่านทางโซเชียล ซึ่งก็น่าเห็นใจเธอไม่น้อยนะคะ อย่างไรก็ขอให้ทั้งหมดนั้นหายไปเร็วๆ ให้กลับมาสร้างผลงานให้กับแฟนๆ ได้ติดตามต่อไป เร็วๆนี้เลยละค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ